สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีช่วงสายๆ 11 โมงแล้ว พาหลานวายุมา ชมบรรยากาศ ร้าน น้ำอัดลมเนาะ สวัสดีครับนี่ไหนเห็นไหม เห็นกล้องไหม
เห็นแต่ตัว
ไหนเห็นไหมสวัสดีครับ
เห็นแล้ว
สวัสดียัง
บอกว่าเห็นแล้วสวัสดีแล้ว
เห็นแล้วเหรอ อ๋อ แล้วเนาะ
เขาบอกว่าร้านโค้กอะจะมีน้ำมันลงอะไร
น้ำอัดลม
ก็น้ำแบบลมแรงมันไม่ใช่น้ำ
เขาเรียกว่าน้ำอัดลม
น้ำอัดลมใช่ไหม ก็แค่ร้านโค้กเอง
ร้านโค้ก <laughs> ร้านโค้กกับน้ำอัดลม
ก็มันไม่ใช่น้ำอารมณ์
ลุงบอก
ไม่ต้องมาพูด
โมโห เมื่อเช้าไป ยามมองครับยามมองยามตะข่ายเนาะ ก็ได้ปลามา4 ตัว ปลานิล2ปลาสร้อย1แล้วก็ปลาสวาย1ก็ พอได้อยู่เนาะ แล้วก็ เอามาทำปลาเด็ดเดียวเนาะ ปลาสวาย ส่วนปลานิลก็เอามาทำ ปิ้งย่างครับปิ้งย่างกับปลาสร้อยเนาะ เก็บไว้ตัวหนึ่งก็ แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ปลาสวายทำปลาเด็ดเดียว ทำอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปปลาสวายเด็ดเดียวเนาะ แล้วก็คลิปอีกต่อไปก็ ทำคลิป เขียดแดดเดียว ทำเขียดแดดเดียวเนาะ เขียดอีโม่เหรอครับ เขียดที่เราส่องมาเก็บไว้ตุนไว้ ค้างไว้สัก1 อาทิตย์เนาะ ให้คลิปเพี้ยมออกหมดก่อน แล้วก็ ชำแหละล้าง แล้วก็ หมัก รสดีตาก ทำเขียดแดดเดียวเนาะ ก็ประมาณนี้แหละประมาณ2 คลิป3 คลิปนี่แหละประมาณ3 คลิปเนาะ เราทำ แต่ยังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ตัดต่อเลย ยังไม่ได้ต่อคลิปเลย ตามชมด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยอดวิวก็ไม่ เขาไม่ดูคลิป ยาวเนาะ <laughs> เขาไม่ค่อยดูคลิปยาวกัน เขาชอบดูแต่คลิป short คลิป short มันมีเพลงไง คลิป short 3 นาทีก็ อาจจะ บางครั้งเราก็ลงเนาะ ลงในช่วงจังหวะกินข้าวนี่แหละ คลิป short 3 นาที พอได้อยู่
ไม้เนี่ย ไม้ดี โอ้
น้ำก่อนบอก
ทนด้วย แช่น้ำนานเนาะ มันน็อกขึ้นมาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าไม้อะไรไม้ แข็งนั่น
ไม้บอก
ไม้แข็ง รู้แล้วว่าไม้บอก ลุงบอกว่าน้ำอัดลมน้ำอัดลมอย่างน้ำโค้ก <laughs> เขาเรียกง่ายๆเขาเรียกว่าน้ำอัดลม
ว้าว
แค่นี้แหละครับ
แม่ผสมกับน้ำด้วย
ไม่มีอะไรสัก สาระอะไรมากมายแค่บรรยายเนาะ ชมบรรยากาศอยู่ริมร้านอยู่ร้านน้ำอัดลมครับ เสียงอีกบ่
น้ำมันลงเป็นสี
<laughs> ริมน้ำอัดลม ร้าน ร้อนช่วงนี้ร้อนครับเนี่ย
สองขวดแล้ว
อากาศร้อนมาก เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆครับ ร้อน แดดช่วงนี้มันร้อน ฝนมันหยุดตกแล้ว มืดครึ้มมาเฉยเนาะ อาจจะตกเป็นบางพื้นที่ แหละครับ อันนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้วนะ 11:45แล้วครับเนี่ย แดดกำลังร้อน แดด จ้าเลยเนี่ย ชมบรรยากาศล้อมรอบนี่ก็ โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญเนาะ ทางเข้านี่แหละ อันนี้ ทางเข้าหลังโรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลอยู่ฝั่งนู้น ไปทางนี้ทางถนนใหญ่สี่แยก อันนี้ก็สี่แยกเนี่ย เราเปิดร้านอยู่น้ำอัดลมอยู่แถวเนี้ย เนี่ยอยู่รอบทางเนาะ น้ำอัดลมอยู่เนี่ย อากาศร้อนมากครับเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แค่นี้แหละครับเดี๋ยว ไม่มีอะไรมากมายเนาะให้มาคุยทำคลิปเฉยชมบรรยากาศ อยู่ ร้านน้ำ ร้านขายน้ำ อย่างนี้ก็ตรงข้ามเนี้ยข้ามถนนก็เซเว่น อยู่ในตัวอำเภอ วิเศษชัยชาญนะครับ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ เข้ามารับชมครับ ไหนเยอะสวัสดีครับ บ๊ายบาย น้ำเย็นชอบร้อน